คงคนครร่วมใจแก้ไขปัญหาความยากจน อำเภอคงขอนำเสนอ การแก้ไขปัญหาความยากจน มิติด้านความเป็นอยู่ นางศรีเวียงห่วงยวนกลาง บ้านเลขที่ 160 หมู่ที่ 15 บ้านดอนเต็ง ตำบลคูขาด อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา อายุ 57 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป สามีชื่อ นายถนัดพันแก่น อายุ 58 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป ด้านปัญหาที่อยู่อาศัยมีความไม่มั่นคงทรุดโทรม จากการวิเคราะห์สี่ทอ นางศรีเวียงห่วงยวนกลาง เป็นคนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย รับจ้างทำงานได้ทุกอย่าง มีทักษะด้านช่างไม้ ช่างปูน การเกษตร เช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ปลูกผักสวนครัว มีที่ดินสำหรับอยู่อาศัยจำนวน 50 ตารางวา ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอคง และทีมปฏิบัติการตำบล ได้จัดทำโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาเบื้องต้น ให้อยู่รอดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังได้ดำเนินการดังนี้ ศจพอ.คง ได้ประสานองค์การบริหารส่วนตำบลคูขาด ขอรับการสนับสนุน ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส จำนวนเงิน 60,000 บาท กาชาดจังหวัดนครราชสีมา 20,000 บาท คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอคง 5,000 บาท พชอ.คง 8,000 บาท รวมเป็นเงิน 93,000 บาท ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลคูขาด สนับสนุนค่าอาหารและน้ำดื่ม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคง สนับสนุนการปลูกผักสวนครัว โดยใช้พื้นที่ว่างบริเวณรอบบ้าน เป็นครัวเรือนพัฒนาของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนเต็ง ร่วมสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอนเต็ง การทำบัญชีครัวเรือน การปลูกผักสวนครัว การปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง และการแบ่งปัน เกษตรอำเภอคงสนับสนุนการปลูกถั่วงอกคอนโดเพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ปศุสัตว์อำเภอคงสนับสนุนกระบือจำนวน1ตัวมูลค่า 35,000 บาท และการเลี้ยงไก่พื้นบ้าน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคงได้ติดตามดูแลด้านสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ได้เข้าร่วมเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาบ้านดอนเต็ง ความยั่งยืนอยู่ระหว่างติดตามผลการดำเนินงาน จากการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนทำให้นางศรีเวียงห่วงยวนกลาง มีบ้านพักอาศัยที่มั่นคง แข็งแรง ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง